พุทธคารวตาเคารพในพระพุทธเจ้า พุทธคารวตาเคารพในพระพุทธเจ้า ที่สุดแห่งธรรม ถึงได้ด้วยความเคารพหนึ่ง หลวงพ่อทัตตชีโว คุณครูไม่เล็ก คำว่า พระพุทธเจ้า ในที่นี้หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระบรมศาสดาหรือพระบรมครู ผู้ควรเคารพยิ่ง ของมนุษย์และเทวาทั้งหลายซึ่งชาวพุทธในปัจจุบันพากันเรียกพระองค์เพียงสั้นๆว่า พระพุทธเจ้า ดังนั้นเมื่อกล่าวถึงความเคารพในพระพุทธเจ้าในหนังสือเล่มนี้จึงหมายถึงความเคารพในพระศาสดาของพวกเรานั่นเอง สำหรับบุคคลที่ยังขาดความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา หรือมีความรู้บ้างแต่ยังไม่เข้าใจซาบซึ้งอาจสงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีคุณวิเศษอย่างไรทำไมเราจึงต้องสักการะเคารพบูชาพระองค์ท่าน หาไม่แล้วเราจะไม่เจริญรุ่งเรือง หรือถึงขนาดประสบความเสื่อมทรามอย่างร้ายแรงทีเดียว ความสงสัยของท่านจะหมดไปถ้าท่านได้ติดตามศึกษาเรื่องราวความเป็นมาของพระพุทธเจ้าต่อไป พระพุทธเจ้าคือใคร พระพุทธเจ้าคือพระศาสดาผู้ทรงประดิษฐานหรือทรงตั้งพระพุทธศาสนาขึ้น ตั้งแต่อดีตกาลอันไกลโพ้นมาจนถึงปัจจุบัน ได้เคยมีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วเป็นจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน สำหรับพระพุทธเจ้าในยุคของเรานี้ มีพระนามว่า พระสมณโคดมพุทธเจ้า ซึ่งเสด็จดับขันธปรินิพพานไป สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว แต่พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ยังตกทอดสืบกันต่อมาให้พวกเราได้ศึกษากันจนถึงทุกวันนี้ กว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง เราควรจะได้ทราบถึงธรรมชาติแห่งการบังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าสักเล็กน้อย บุคคลที่สามารถบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ พระญาณเป็นเครื่องตรัสรู้ธรรมทั้งปวงโดยชอบและด้วยพระองค์เอง เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นแต่เดิมเริ่มแรกก็เป็นปุถุชนผู้ยังหนาด้วยกิเลสเช่นเราท่านทั้งหลายนี่เอง แต่ทว่าใจใสมากพอจึงมีปัญญามองเห็นทุกโทษภัยของการมีชีวิตอยู่ในวัฏฏะคือวงจรแห่งทุกข์ ได้แก่กิเลสกรรมวิบากมีความเห็นว่าการเกิดมาในสังสารวัฏนี้ก็คือการติดคุกแห่ง การเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่รู้จบสิ้นอยู่ในโลก จึงตั้งใจมุ่งมั่นค้นหาวิธีปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ประสบอิสรภาพอย่างแท้จริงไม่ต้องติดอยู่ในคุกคือโลกอีกต่อไป เมื่อพบเลวก็ทุ่มเทชีวิตฝึกหัดขัดเกลาอบรม ตนอย่างจริงจังเพื่อขจัดวงจรแห่งทุกข์ด้วยการบำเพ็ญบุญบารมีคือความดีอย่างยิ่งยวดชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เป็นเวลานานแสนนานหลายร้อยภพหลายร้อยชาติหลายสิบอสงไขยโดยไม่ท้อถอยไม่เลิกราด้วยเชื่อมั่นว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเท่านั้นที่จะต้องช่วยตนเองไม่มีใครช่วยให้เราพ้นวงจรแห่งทุกข์ได้ ยิ่งกว่านั้นยังมีปณิธานอันแน่วแน่ว่า เมื่อตนพ้นทุกข์แล้วก็จะสงเคราะห์สัตว์โลกทั้งหลายให้พ้นทุกข์ด้วยความคิดที่เป็นอุดมการณ์ชีวิตอันสูงส่งนี้ เป็นแรงบันดาลใจให้บุคคลภาคเพียรบำเพ็ญบารมีอย่างอุกฤษ แต่เดิมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นปุถุชนคนธรรมดา แต่มีปัญญาเห็นภัยในวัฏฏะสงสารมุ่งมั่นค้นหาวิธีปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันและมีปณิธานแน่วแน่ว่าเมื่อตนพ้นทุกข์แล้ว จะพาสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ด้วย บุคคลที่กำลังมุ่งมั่นบำเพ็ญบารมีเพื่อการบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณนั้นในพระพุทธศาสนาเรียกว่าพระสัมมาสัมโพธิสัตว์ ซึ่งจัดเป็นพระโพธิสัตว์ประเภทหนึ่งในบรรดาพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งแต่ละองค์ล้วนบำเพ็ญทศบารมี บารมีสิบประการ เหมือนเหมือนกันได้แก่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมบารมีปัญญาบารมีวิริยบารมีขันติบารมีสัจจบารมีอธิสถานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีแต่การบำเพ็ญทศบารมีของพระสัมมาสัมโพธิสัตว์นี้ยังแบ่งออกเป็นสามขั้นคือ หนึ่ง ขั้นปกติหรือบารมีตามปกติได้แก่การสละทรัพย์เป็นทานเป็นต้น สอง ขั้นกลางเรียกว่าอุปบารมีได้แก่การสละอวัยวะเลือดเนื้อเป็นทานเป็นต้น สาม ขั้นสูงสุดเรียกว่าปรมัตถบารมีได้แก่การสละชีวิตเป็นทานเป็นต้น จากตัวอย่างที่ยกมานี้ท่านผู้อ่านย่อมเห็นแล้วว่าแม้การสร้างทานบารมีเพียงประการเดียว พระโพธิสัตว์ยังต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ฉะนั้นจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าการบำเพ็ญบารมีอื่นๆ พระโพธิสัตว์จะไม่ทุ่มชีวิตบำเพ็ญอย่างอุกฤษชนิดตายเป็นตายความมุ่งมั่นทุ่มเทกายใจฝึกหัดขัดเกลาอบรมตนเอง ด้วยการบำเพ็ญทศบารมีทั้งสามระดับของพระโพธิสัตว์นี้แม้จะหนักหนาสาหัส เพียงใดแต่ผลที่เกิดขึ้นคือพัฒนาการด้านคุณธรรมที่สูงขึ้นเรื่อยๆและสั่งสมเป็นคุณวิเศษประจำจิตใจของพระโพธิสัตว์เหนือปุถุชนทั่วไปหลายร้อยหลายพันเท่า จนกระทั่งถึงขีดสูงสุดในระดับที่สามารถบรรลุ พระสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบุคคลพ้นโลกทศบารมีนั้นย่อมคุ้มค่าแก่การบำเพ็ญมิใช่หรือ พระโพธิสัตว์ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อบำเพ็ญทศบารมีอย่างอุกฤษ พัฒนาคุณธรรมในใจให้สูงขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นคุณวิเศษประจำใจ จนกระทั่งถึงขีดสุดจึงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณวิเศษของพระพุทธองค์ คุณวิเศษสำคัญอันเป็นคุณสมบัติสูงสุดเหนือมนุษย์ธรรมดา ที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มีอยู่เหมือนเหมือนกันอันเกิดจากการบำเพ็ญทศบารมีจนกระทั่งตรัสรู้นั้น โดยย่อมีอยู่สามประการคือ หนึ่ง พระปัญญาธิคุณหมายถึงมีปัญญาทั้งรู้แจ้งเห็นแจ้งเกี่ยวกับความเป็นไปของสรรพธรรมและสรรพสัตว์ทั้งมวลตามความเป็นจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญญารู้แจ้งเห็นแจ้งในอริยสัจสี่อย่างครบวงจรด้วยญาณทัศนะอันเป็นเหตุให้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยไม่มีครูผู้สั่งสอน ดังที่ตรัสกับอุกกาชีวกว่า เราตรัสรู้ยิ่งเองแล้วจะพึงอ้างใครเล่าอาจารย์ของเราไม่มีคนเช่นเราก็ไม่มีบุคคลเสมอเหมือนเราก็ไม่มี ในโลกกับทั้งเทวโลกเพราะเราเป็นพระอรหันต์ในโลกเราเป็นศาสดาหาศาสดาอื่นยิ่งกว่ามิได้เราผู้เดียวเป็น พระสัมมาสัมพุทธะหนึ่งดังพระบาลีว่าสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองโลกุวิทูเป็นผู้รู้แจ้งโลกพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมและภควาเป็นผู้จำแนกแจกธรรม นอกจากนี้ยังหมายถึงปัญญาในการเลือกสรรวิธีปฏิบัติอันเป็นทางบรรลุความรู้แจ้งเห็นแจ้งซึ่งสามารถกำจัดอวิชชาและความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน อุปาทาน ได้โดยเด็ดขาดจึงบรรลุอาสวัคยญาณคือกำจัดกิเลสออกจากใจจนหมดสิ้น ดังพระบาลีว่า วิชชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ สอง พระบริสุทธิคุณหมายถึงความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาและใจทั้งนี้เพราะเป็นผู้หมดกิเลสโดยสิ้นเชิงเด็ดขาดแล้ว ย่อมไปสู่แดนอันเกษมคือนิพพานดังพระบาลีในบทสวดบูชาพระพุทธเจ้าว่า อาระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลสและ สุคโต เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว สาม พระมหากรุณาธิคุณหมายถึงทรงมีน้ำพระทัยสงสารสัตว์โลกทั้งหลายไม่ว่ามนุษย์เทวดาหรือพรหมที่ล้วนตกอยู่ในวงจรแห่งกิเลสกรรมวิบากอันเต็มไปด้วยทุกขเวทนาอย่างไม่มีวันจบสิ้น ให้ได้ประสบสันติสุขและอิสรภาพอันไพบูลย์อย่างถาวร ด้วยการพร่ำสั่งพร่ำสอนพร่ำชี้แนะแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องให้ โดยมิได้คำนึงถึงความเหนื่อยยากลำบากใดๆทั้งสิ้น ดังพระบาลีว่า อนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระพุทธองค์ทรงมีคุณวิเศษโดยย่อสามประการคือ หนึ่ง ทรงมีพระปัญญารู้แจ้งเห็นแจ้งสรรพสิ่งตามความเป็นจริง สอง ทรงบริสุทธิ์ยิ่งทั้งกายวาจาใจ สาม ทรงมีน้ำพระทัยสงเคราะห์สัตว์โลกอย่างยิ่ง พร่ำสั่งสอนแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องโดยมิได้คำนึงถึงความเหนื่อยยาก จากธรรมบรรยายทั้งหมดในช่วงนี้ท่านผู้อ่านย่อมได้คำตอบแล้วว่า พระพุทธเจ้าคือใครเปี่ยมสมบูรณ์ด้วยคุณวิเศษเหนือมนุษย์และเทวดาเพียงใด ทั้งยังดำรงอยู่ในฐานะบุคคลพ้นโลกอีกด้วยและย่อมทราบด้วยว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็ทรงเปี่ยมด้วย คุณวิเศษดังกล่าวทุกประการ ดังนั้นจึงเป็นการสมควรและจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งมวล รวมทั้งผู้อยู่นอกพระพุทธศาสนา ผู้มีปัญญาทั้งหลายจะพึงมีความเคารพในพระพุทธองค์คือพยายามค้นหาคุณความดีของพระองค์เพื่อยึดถือเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตาม ผู้มีปัญญาทั้งหลาย พึงพยายามค้นหาคุณความดีของพระพุทธองค์ เพื่อยึดถือเป็นแบบอย่าง ในการปฏิบัติตาม ติดตามตอนต่อไป กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ แชร์ต่อเป็นธรรมทาน ได้บุญมหาศาล ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ